ดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2563 พยากรณ์รายเดือนราศีกันย์ 17 กันยายน -16 ตุลาคม การงานของชาวราศีกันช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่ง และได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นเป็นอีกราศีที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเช่นเดียวกัน แต่ในส่วนของเพื่อนร่วมงานอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง บางครั้งอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันอย่าปล่อยให้ปัญหาไม่ได้รับการปรับความเข้าใจกันนะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ การเงินของคุณจะดีขึ้น แต่ยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีก็แนะนำให้ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นและเก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นบ้างนะ ช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆความรักของชาวราศีกันสำหรับคนโสดยังคงต้องโสดกันต่อไปถึงจะมีคนคุยบ้างแต่ก็นั่นแหละก็แค่คุย ส่วนคนมีคู่มีเกณฑ์จะมีน้องนะถ้ายังไม่อยากมีแนะนำให้ป้องกันดีๆเด้อจ้า สุขภาพระวังได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย